เอาลีดพร้อม ไป
ขอบพระคุณค่ะ คืนนี้หากว่าให้ทำการบ้านนะคะ
ไม่ทำอะไรเลย
ก็คงจะทำอยู่เรื่องเดียวเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับนายแพทย์วิเชียรนะคะวิชาญสวกุลค่ะที่มานำจุดเทียนชัยและก็กล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ และในวันนี้นะคะก็จะมีตัวแทนนะคะจาก
หยุดแม่ไฮยีน่านี่หว่า
คุณแม่ทุมนะคะที่จะมากล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะในวันนี้
นั่นไม่ใหญ่คนมันไฮยีน่า เขาหลับจริงไอ้ยิน
โจ
ค่ะ วันนี้ เป็นวันมงคลสมรสของลูกสาวนะคะ ก็ ขอท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณที่มาในวันนี้ถ้าหากว่างานในวันนี้ผิดพลาดประการใดและขาดตกบกพร่อง
ชนชนลืมชน
ดิฉันต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ
ของเราเหลือกากเลย เราเหนื่อย หมดไม่ตั้ง